เลยจนมาฮอด
ผมผมแนะนำให้เขาเอาไอ้เนี่ยดินจอมปลวกอะครับ
ก็นี่แหละทำเองทำเองเลยเพราะดูในโทรศัพท์ก็เฮ็ดเลย
ได้เฮ็ดบ่ อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละเอามาเผาเนาะเผาเผาจนเกรียมเนาะแล้วเอาไปตำแล้วก็ใส่กับน้ำซาวข้าว
มาเผา เอ๊ะ แม่น
ครับน้ำซาวข้าว
ไอ้หัวปวกข้อยต้องเอามาชั่งเบิ่งกิโลหนึ่งต่อน้ำซาวข้าวสี่ลิตร
เออนั่นแหละนั่นแหละให้ได้สูตรเขา
เอามาเช็ด
เช็ดอยู่เนาะมันก็
เอามาเช็ดได้ได้สองวันรู้สึกว่ามันมันกินน้ำหลายแล้วก็เหี่ยวหลายแล้วไอ้ส่วนนี้มันก็ค่อยลดลง
อ๋อครับ
เดี๋ยวข้อยข้อยเช็ดสองอย่างมันมีไอ้สะเดากับไอ้หน่วยบักกรูด
ครับ
ข้อยเอามาหมักต้มแล้วเอามาหมักได้คืนหนึ่งแล้วเอาไอ้แพซาที่สระผมค่ะสองช้อนเอามาใส่
ครับ
หมักไว้ให้มันได้อีกสองคืนจะเอามาเช็ดเขา
ครับอ๋อ
เอาสองอย่างควบกันเฮ็ดก่อน
เออก็ดีเลยเนาะมันมันยุบลงหลายเลยแต่ก่อนเนี่ยดูบ่ได้เลยเด้นี่
ดินดิน อ๋อครับดินดินจอมปลวกเขาทำยังไงนะ
ข้างล่างนี่
ดินจอมปลวกนี่ข้อยเอาเอาบนบนต้นไม้
เอามาเผาไฟให้มัน มันนี่ได้น่ะ
ครับ
ตาบอดบ่ครับ
ก็บอก ฮะ
ตามันบอดบ่
ว่าว่าเพราะว่าเนี่ยตามันมัน
ย้านตามันบอดนะ
มันสิลงตาเพราะว่ามันตามันออกสี
บ่ทันได้เอาอั่นสมุนไพรใส่อยู่
สีน้ำเผาเลยนะ
แล้วใส่ใส่ยังไงครับดินจอมปลวก
ดินจอมปลวกนี่ได้มาเอามาชั่งกิโลหนึ่งเอามาชั่งน้ำหนักได้
ครับ
เอามาเผาไฟให้มันอันนี้
กิโลหนึ่งก็เอาไปเผาไฟ
เผาไฟครับ
เผาไฟเผาไฟแล้วเอามาไว้มันเย็นเย็นแล้วก็ตำ
ครับผม
ตำแล้วก็ไอ้น้ำซาวข้าวหั้นแหละสี่ลิตร
สี่
หรือ
น้ำน้ำเหล้าหุงนี่เลย
ลิตรครับผสมกัน
ผสมกัน
มันเป็นน้ำเศร้าเขาโต๊ะ
ผสมกันแล้วเราก็มากรองเอาไอ้เศษ
เขาดิบ
ของ
ดินเศษหินน่ะออก
ครับแล้วเอาแต่น้ำมา
เอาแต่น้ำมันมาเช็ด
อ๋อเช็ดได้จักมือเลยครับเนี่ย
เฮ็ดได้สี่ห้ามื้อแล้วนี่
มันดีขึ้นไหมครับ
ว่ายุบขึ้นเนี่ยมาผมบอกว่าไป
มันอยู่
มันดีขึ้น
เกี่ยวกับ มันมันใส่หลายอย่างเนาะเขาก็ใส่แบบรวมๆ
อืม
ทาง
เนาะอะไรเขา
หลายอย่างเนาะ
ทางนี้หมอหมอปศุสัตว์
ว่าดีเขาก็ทำหา
เฮ็ดเฮ็ดหาเอาเนาะ
ไอ้
ทำหาเนาะมันก็เลยอันนี้
ครับ
หมอปศุสัตว์ไอ้จังหวัดน่ะเขาให้ยามา
แล้วแล้วไอ้ ไอ้ตัวน้อย
โอ้ตัวหน่อยไปเลยตัวหน่อยมันเสียมัน
ฉีดนำไอ้ ไอ้
ตัวตัวน้อยนั้นได้เฮ็ดแบบนี้บ่
โอ้มันเอาบ่ทัน
ตัวน้อยนั่นบ่ทันได้เฮ็ดเลย
ครับ มัน
บ่ทันได้
มันตาย
มันเอา
เฮ็ดเนาะ
ก่อน
บ่ทันมันกำลังรู้ทีหลังเนาะ
อ๋อครับ ครับอืมครับตัวนี้
โอ้ตัวหน่อยมันอันนี้รุนแรงเพราะว่ามันตุ่มมันบ่ยุบโอ้ตุ่มมันบ่แตก
ตัวนี้เดี๋ยวก็หายเนาะครับ
เดี๋ยว
เจ้าของเบิ่งแล้วว่าดีขึ้นเนาะครับนี่
ว่า
เออดีนี่ดีขึ้นหลายน่ะ
ดีขึ้นหลาย
ครับ
แต่ก่อนหน้าบวมดูดูบ่ได้เลยเด้
อ๋อครับ
นี่เอ
ตั้งอะไรตั้งข้อมันนั่นจนโอ้ย
ตรงนี้นี่เต็มเบิดเลยนี่เต็มขนาด
ครับ
จนอันนี้เลยล่ะ
นี้เลย
ครับ
บวม
กินยาได้หลายแล้วเนี่ยเริ่มกินยาดีขึ้น
อ้าปากกินยาจนบ่ได้
อืมครับ
แล้วยาหมอนี่ฉีดไหมครับ
ฉีดเพราะว่า
ฉีด
เอิ่นเฮ็ดควบคู่กันไงเพราะว่า
ครับ
อืม
เราก็อยากให้งัวเราเซาแม่นบ่
ครับ
เราก็ต้องเฮ็ดหา
ครับ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสมุนไพรเราบ่ได้ให้เขากินเพียงแค่เราทา
ทา
ภายนอก
เขา
ครับ
อ่าครับ
ครับผมเขาอ่อนบางคนเขาเอา
นี่ ข้อยก็เพิ่งเช็ด
ยาคนใส่ยาให้คนกินโอ้ยังมันมีขายคำพูดน้องเพราะก็ว่าเมื่อกี้ว่ามันญาติมันไปต่อต้านข้างในมันนั่นนะเขา
แล้วว่าหั้นนี่
ครับ
ว่าเพื่อตับไตอะไรมันมันจะมีความต่อต้านแล้วบ่กล้านะแต่ผมบ่ให้กินเด้
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ผมก็เลยให้ทำเอ้าก็ดีขึ้นละถือว่าดีหลายดีเลยนั่นนั่นเรียกเรียกนี่แหละตัวสำคัญนี่ตัวนี้
อื้อได้
อืม
เนี่ยมันจะลงตาว่ะตาสงสัยสีมั่วๆเลยเหรอมันแต่ก่อนตามันบ่ขาวเลยนี่มันจะเป็นตามั่วๆตาหนำขาวเลยเหรอ
เบิ่งว่าอยู่นี่ในนมมันนี่ดำเบิดแล้วนี่ อืม นมเขาเริ่มดำ
อันนั้นเด้อ หมอก่อนมันสิสุดแรงแล้วเอาสเตียรอยด์ หมอเขาแนะนำคนนั้นก็พูดพูดเอาสเตียรอยด์มาฉีดให้มันสองเข็มน่ะมันสุด
อืม
อาการหนักเลยตัวน้อยคือกัน เอามาสเตียรอยด์มาฉีดบ่รู้จักเนาะเอามาฉีดเขาก็หมอคือกันล่ะล่ะมาแนะนำ
ย้อนสเตียรอยด์บ่
เอ้ยสเตียรอยด์ล่ะเฮ็ดให้มัน อันนี้ มีความมัน
อ้าว
อ่ะโอเคครับ ขอให้หายครับ
ครับ
ค่ะ